สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่รอนะคะ เก็บรายละเอียดของเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตค่ะเรามาถึงตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ เมื่อวันงานพิธีสืบทอดตำแหน่งประมุขนั้นมาถึงบ่าวรับใช้ในตระกูลกงทุกคนต่างก็ช่วยกันตระเตรียมงานอย่างขมักเขม้น ที่ตำหนักบุปผาของคุณชายฮัวก็ได้พวกองครักษ์นั้นช่วยกันยกของบางอย่างจำนวนหลายลังไปยังสถานที่จัดงาน ในมือของเขาตอนนี้นั้นมีอาวุธแบบใหม่อยู่ เขานั้นเอ่ยขึ้นตามลำพังว่ากงจื่ออี้นั้นผ่านการทดสอบทั้งสามแดนในระยะเวลาอันสั้น เช่นนี้พ่อของเขาในปรโลกคงภูมิใจไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็ทำสีหน้าน้อยใจ เอ่ยกับตนเองว่าเมื่อไหร่นะเขานั้นจะทำให้พ่อได้ภูมิใจบ้าง ว่าแล้วก็นึกย้อนไปถึงวัยเด็ก เขาได้ยินท่านพ่อคุยกับผู้อาวุโสเย่ว่า ตัวเขาเองดูแล้วไม่น่าจะมีความสามารถพิเศษอันใด ผิดกับเด็กที่ผู้อาวุโสเย่นั้นเก็บมาเลี้ยงมาก ที่ดูปราดเปรื่อง แค่หกขวบก็จำชื่อสมุนไพรได้ทั้งหมด และน่าจะเป็นตัวแทนของสกุลเย่ได้ ผิดกับลูกชายของเขา แค่สามขวบก็ดูออกแล้วว่าไม่มีความสามารถอะไร อีกหน่อยก็คงไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการหลอมอาวุธเท่าไหร่หรอก พอคุณชายฮวานั้นนึกมาถึงตรงนี้ก็ก้มลงดูอาวุธในมือ แล้วก็หวังว่าสิ่งเนี้ยจะทำให้พ่อของเขาได้ภาคภูมิใจในตัวเขาบ้าง เขาเรียกสิ่งนี้ว่าผู้ผาลั่น แล้วก็หวังว่ามันนั้นจะช่วยปกป้องทุกคนได้บ้าง ส่วนทางด้านจินฝานนั้นก็นำตัวกงจือซางมาหลบอยู่ที่ตำหนักจันทรา เพราะว่ากงจืออี้นั้นคาดว่าวันนี้น่าจะมีเหตุการณ์ไม่ปกติ จึงสั่งให้จินฝานนั้นนำนางมาหลบที่นี่เพื่อความปลอดภัย แล้วก็สั่งให้จินฝานนั้นอยู่ติดกับนางตลอด ห้ามห่างเกินหนึ่งคืบ งานเนี้ยก็ทำเอากงจือซางนั้นแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ที่ได้อยู่ใกล้ๆกับจินฝานสองต่อสอง และเมื่อเขานั้นขยับตัวห่างนางเกินหนึ่งคืบ นางก็รีบกระแอมทำเสียงดุให้เขานั้นขยับเข้ามาใกล้นางทันที นางนั้นรีบคว้าแขนของเขาเอาไว้ แล้วก็ซบหน้าลงที่ไหล่ของเขาอย่างเขินอาย ส่วนจินฝานนั้นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่ได้อยู่กับนางแบบใกล้ชิดเช่นนี้ ส่วนทางด้านของกงจืออี้ ตอนนี้ก็มาหากงหยวนจือเพื่อจะมอบอาวุธลับชนิดใหม่ที่ตำหนักบุปผาทำขึ้นมาให้กับกงหยวนจือแทนอันเดิมที่สร้างกวนเฉียนนั้นแอบขโมยไปคราวก่อน พวกเขานั้นคิดว่าตอนนั้นสร้างกวนเฉียนนั้นคงแอบเอาชิ้นส่วนบางอย่างไป และคงส่งให้ทางอูเฟิงนั้นศึกษาพิษที่ใช้ไปแล้วด้วย ดังนั้นกงจืออี้ก็จึงให้คุณชายฮวาทำอาวุธลับแบบใหม่ที่ประณีตกว่าเดิมมาให้กงหยวนจือใช้ ส่วนกงหยวนจือนั้นจะเลือกใช้พิษชนิดไหน ถ้าบนอาวุธลับนี้ก็แล้วแต่เขาเลย ไม่จำเป็นต้องบอกใครทั้งสิ้น กงหยวนจือก็รู้สึกขอบคุณกงจืออี้มาก แต่กงจืออี้ก็บอกว่าไม่ต้องขอบคุณเขาหรอก ว่าแล้วก็จากไปทันที ที่จริงแล้วจดหมายที่อินเวยซานนั้นส่งมาให้กับกงจืออี้ ก็ได้บอกถึงแผนการของอูเฟิงทุกอย่าง ที่จะโจมตีสำนักตระกูลกงในวันนี้ โดยมีทั้งสามหวังนั้นแยกเข้าโจมตีในทิศทางที่ต่างกัน เป่ยชุยหวังแห่งบูรพา หานอี้เคอหวังแห่งอุดร ม่อฉีอายหวังแห่งประจิม ส่วนซื้อทูหงที่เป็นตำแหน่งวังอีกคนนั้นไม่ได้มาด้วย สิ่งที่พวกเขาต้องการคือเพิงจรอนันต์ ที่บรรพตหน้านั้นจะมีซือกับเหมยที่ปลอมตัวเป็นเจ้าสาวทั้งเจ็ดเข้ามาในตระกูลกง แม้พวกนางนั้นจะไม่มีฝีมือมากนัก แต่ก็สามารถขัดขวางกงจือวีแล้วก็ช่วยสร้างความวุ่นวายให้กับบรรพตหน้าได้ เพื่อที่จะดึงดูดพวกองครักษ์แล้วก็จะได้ให้อีกสามวังนั้นมีเวลาจัดการที่บรรพตหลังได้มากขึ้น ครั้งนี้พวกเขานั้นก็ยังจะส่งอินเวยซันให้เข้าไปปะปนในกลุ่มเจ้าสาวด้วย เพราะนางนั้นคุ้นเคยกับเส้นทางในสำนักตระกูลกงเป็นอย่างดี และอีกอย่างหนึ่งหากกงจืออี้เห็นนางก็จะไม่กล้าลงมือด้วย ในจดหมายของอินเวยซันยังบอกรายละเอียดอีกว่า มอฉีอ้ายรับหน้าที่บุกเจียกง อาวุธของเขาคือเคียวบินสองมือ เพราะคนที่อูเฟิงเกรงกลัวมากที่สุดก็คือกงซางเจีย พวกเขานั้นจึงได้เลือกเวลาที่กงซางเจียนั้นไร้กำลังภายในเข้าจัดการ นางยังแนะนำให้กงหยวนจือนั้นคอยอยู่อารักขา กงซางเจีย เพราะเขานั้นเชี่ยวชาญในเรื่องอาวุธลับ สามารถจัดการกับเคียวบินในระยะไกลได้ ส่วนหานอีเคอผู้ที่ใช้ดาบเสี้ยวแม่ลูก เป็นอาวุธที่คมและแข็งแกร่ง อาวุธของเขานั้นยังทำจากหินกรา มันจะดูดอาวุธของคู่ต่อสู้ให้เข้ามาใกล้ได้ ตัวเขาเองนั้นก็ฝึกเหมันวิสุทธิ์ ดังนั้นจึงรับผิดชอบเข้าโจมตีตำหนักหิมะ ส่วนเปยชุยนั้นรับหน้าที่บุกตำแหน่งบุปผา เพื่อจะชิงรูปสลักจำลองของเพิงจรอนันต์ ดังนั้นกงจืออี้ก็จึงส่งองครักษ์หยกแดงไปรับใช้คุณชายฮวาเพื่อที่จะช่วยกันป้องกันภาพจำลองอันนั้นเอาไว้ และเพื่อความไม่ประมาทกงจืออี้กับนำภาพจำลองนั้นซ่อนเอาไว้ในหีบเหล็กดำ แล้วก็นำมันไปไว้ใต้สระเหมันที่ตำหนักหิมะแทน โดยให้คุณชายเฉียทั้งสองนั้นหนีออกจากตำหนักหิมะไปอยู่ที่ตำหนักจันทรา กับผู้อาวุโสเย่แล้วก็จินฝานเพราะการทิ้งตำหนักหิมะเช่นนี้จะทำให้ศัตรูนั้นคงคิดไม่ถึงว่าจะมีภาพจำลองของจริงอยู่โดยไม่มีใครเฝ้าและถึงแม้พวกนั้นจะรู้แต่การดำลงไปในสระเหมันก็จะทำให้ลดกำลังภายในของพวกมันลงเมื่อถึงงานพิธีผู้อาวุโสเฉียนั้นก็เป็นคนมอบตราประจำตัวประมุขให้กับกงจืออี้แล้วก็ให้เขานั้นทำหน้าที่ปกป้องสกุลกงต่อไปให้ดี ซ่างกวนเฉียนที่ยืนร่วมงานอยู่ด้วยก็หันไปถามองครักษ์ของกงซางเจียที่อยู่ไกลๆว่าทำไมถึงไม่เห็นเขามาร่วมพิธี องครักษ์ก็บอกว่ากงซางเจียนั้นไม่สบายจึงพักอยู่ในจวนส่วนคุณชายกงหยวนจือก็อยู่เป็นเพื่อนเขาซางกวนเฉียนก็แอบยิ้มอย่างพอใจที่เห็นว่าการคาดเดาของนางนั้นถูกต้องตอนนี้กงซางเจียอยู่ในสถานะที่ไร้กำลังภายในเหมาะแก่การถูกโจมตียิ่งนักจากนั้นก็ถึงเวลาที่กงจื่ออี้นั้นจะต้องเลือกเจ้าสาวมาเป็นฮูหยินแล้วเขาค่อยๆเดินไปท่ามกลางของเหล่าเจ้าสาวทั้งเจ็ดแต่เมื่อเปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวคนแรกก็พบว่าคือจื่ออี้ที่จริงแล้วหลังจากที่อินเวยซานนั้นส่งแผนการทั้งหมดให้กับกงจื่ออี้พวกอู่เฟิงนั้นก็แอบเปลี่ยนแผนการตามหลังโดยสลับตำแหน่งวังทั้งสามเข้าจู่โจมต่างกันไปจากเดิมและในขบวนเจ้าสาวนั้นก็ให้จืออี้ปลอมตัวมาร่วมด้วยตอนนี้กงจืออี้แปลกใจมากที่เห็นว่าเป็นนางนางยิ้มให้เขาอย่างเจ้าเล่ห์แล้วก็บอกว่าที่จริงอ่ะนางไม่ได้ชื่อจืออี้แต่นางนั้นชื่อว่าซือถูคงซึ่งเป็นหวังคนที่สี่นั่นเองพูดจบก็ชักมีดสั้นขึ้นมาหมายจะแทงใส่เขาแต่แล้วอินเหวยซานที่ปลอมตัวมาด้วยก็ตรงเขาขวางเอาไว้ทำให้กงจืออี้ก็แปลกใจมากที่เห็นนางแต่ซือถูหงนั้นก็ไม่ได้แปลกใจที่เห็นอินเหวยซานขัดขวางตนเช่นนี้อินเหวยซานนั้นบอกกับนางว่าที่นางแปรพักเพราะว่าอูเฟิงนั้นเคยสัญญากับนางไว้ว่าหากภารกิจสำเร็จจะปล่อยนางเป็นอิสระแต่เนี่ยดูเหมือนว่าอูเฟิงนั้นคงจะไม่ปล่อยนางตามที่สัญญาแล้วสินะนางก็เลยต้องหันกลับมาปกป้องตระกูลกง ซึ่งซือถูหงนั้นก็บอกอย่างเปิดเผยว่าทันทีที่ก้าวเข้าสู่อูเฟิงนั้นย่อมไม่มีวันได้จากไปจากนั้นพวกนางก็เปิดฉากต่อสู้กันอย่างชุลมุนพอสู้ไปได้สักพักเหล่าองครักษ์ของสกุลกงก็เปิดเอาอาวุธที่กงจือซางแล้วก็คุณชายเชียประดิษฐ์ขึ้นได้สำเร็จออกมาใช้ พวกเขาเรียกมันว่าภูผาลั่น โดยจากการส่งข่าวของอินเวยซันทำให้พวกเขาก็เตรียมพร้อมตั้งรับเอาไว้แล้ว จึงทำการซ่อนอาวุธนี้ไว้ในกระบอกไม้ประดับที่คลุมด้วยผ้าแดงอยู่เต็มงานไปหมด เมื่อพวกเขานั้นนำมันออกมาใช้ พวกอูเฟิงนั้นก็ถูกยิงล้มตายเกือบหมด เหลือเพียงแค่ซื้อทูหงเท่านั้น สร้างกวนเฉียนที่แอบดูอยู่เห็นท่าจะไม่ดี จึงได้แอบหนีไปที่บรรพตรัง ผ่านทางป่าไผ่ตามแผนที่ของอินเวยซัน แต่เมื่อนางไปถึงตำหนักจันทรา ก็ได้ยินพวกจินฟานกับกงจื่อซางนั้นไม่ได้เป็นห่วง ผู้อาวุโสเย่ก็ยังบอกนางอีกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน ให้รอที่นี่อย่างสงบ พออีกเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพวกเฉียชงจือก็จะตามมาสมทบที่นี่ เมื่อซางกวนเฉียนได้ยินว่าพวกนั้นวางแผนเอาไว้แล้ว ก็จึงได้รีบหลบออกมาจากตำหนักจันทราก่อน ส่วนที่ตำหนักหิมะ ตอนนี้คนที่บุกเข้าไปคือม่อฉีอายที่ใช้เคียวบินคู่เป็นอาวุธ เขาแปลกใจมากที่ไม่เห็นมีใครอยู่ที่นี่สักคน แต่สำหรับเขานั้นการตามรอยก็ไม่ใช่เรื่องยาก ตอนนี้พวกเฉียชงจือกำลังรีบเดินทางไปที่ตำหนักจันทรา ด้วยวรยุทธ์ของเขาก็ทำให้ตามมาถึงได้ในไม่ช้า เฉียชงจือแปลกใจมากที่เขาแกะรอยมาถูก เขาบอกว่าแม้ทั้งสองจะมีวิชาตัวเบาเป็นเลิศ แต่หนึ่งในนั้นฝีมือยังไม่ถึงขั้น จึงได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ เขาก็เดาว่าเป็นคุณชายเฉีย และเมื่อสิ้นสุดเขตแดนของตำหนักหิมะ แม้เขตแดนของตำหนักจันทราจะไม่มีร่องรอยใดๆ แต่เขานั้นก็พอจะเดาทิศทางจากร่องรอยแรกได้ว่าพวกเจ้าต้องมุ่งหน้ามาที่ตำหนักจันทราเป็นแน่ ที่เขารู้จักบรรพตรังได้ดี ก็ต้องขอบคุณแผนที่ของอินเวยซัน แต่ที่เขาคิดไม่ถึงก็คือบรรพตหลังที่สำคัญกับมีเด็กอย่างเฉียชงจือเป็นผู้ปกปัก เฉียชงจือถามเขาว่าในเมื่อรู้ว่าวิชาเหมันของฮานอีเคอสามารถจะข่มวิชาเหมันผิวไหวของตนได้แล้ว ทำไมจึงไม่ส่งฮานอีเคอเข้ามาเล่า มอฉีอ้ายก็ตอบว่าเหมันผิวไหวกับสะบั้นจันทราที่มีชื่อนั้น เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาก็ไร้ค่าทั้งสิ้น และหานอีเคอก็ต้องไปรับมือกับคนที่คู่ควรกับเขามากกว่า ว่าแล้วพวกเขาก็เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทางด้านเจียกงตอนนี้ก็ต้องต้อนรับกับการมาเยือนของหานอีเคอ เมื่อกงซางเจียเห็นใบหน้าของเขาก็จำได้ทันทีว่าคนนี้คือคนที่ฆ่าแม่กับน้องหลางของตนเมื่อสิบปีที่แล้ว ดังนั้นเขาจึงคิดจะสังหารหานอีเคอเพื่อแก้แค้นให้ได้ หานอีเคอก็ต้องแปลกใจมาก เพราะคิดว่าตอนนี้กงซางเจียน่าจะอยู่ในช่วงที่ไร้กำลังภายใน แต่ก็ไม่คิดว่าเนี่ยทั้งหมดล้วนเป็นแผนการที่วางไว้เพื่อให้ซางกวนเฉียนนั้นส่งข่าวออกไปล่อพวกอูเฟิงให้เข้ามากงซางเจียยอมรับว่าแผนการทั้งหมดนี้ล้วนมาจากความคิดของกงจืออี้ที่เข้าไปหาเขาในคุกใต้ดินในวันนั้นแล้วบอกว่าที่อูจี้ฮูหยินชี้เป้าว่าอินเวยซานเป็นอูเฟิงก็เพื่อจะส่งนางเข้ามาที่คุกแล้วจะได้บอกกับกงซางเจียว่าซางกวนเฉียนก็เป็นสายลับของอูเฟิงเช่นเดียวกับอินเวยซานเดิมทีกงจืออี้ยังคลางแคลงใจในตัวของกงซางเจียเพราะคิดว่าที่เขาทำไปก็เพื่อหวังตำแหน่งประมุขแต่เมื่อได้เข้าทำการทดสอบในสามแดนจึงได้รู้ว่าผู้ที่จะผ่านการทดสอบได้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมละทิ้งอัตตาได้แล้วแล้วก็เห็นเรื่องการปกป้องตระกูลกงเป็นที่ตั้งพวกเขาจึงได้ร่วมมือกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นก็เริ่มทำทีปล้นคุกพาตัวอินเวยซานออกมาตอนนั้นเขาก็แค่แกล้งทำทีเป็นไม่มีกำลังภายในถูกกงจื่ออี้นั้นซัดบาดเจ็บมาให้ซางกวนเฉียนเห็นดังนั้นแม้ว่าพวกเขานั้นจะคิดแผนการได้อย่างแยบยลแต่ด้วยฝีมือของฮานอี้เคอก็ไม่ได้เกรงกลัวสองพี่น้องนี้แต่อย่างใดพวกเขานั้นเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดกงหยวนจือซัดอาวุธลับตัวใหม่เข้าใส่เขาแต่มันกลับทำอะไรไม่ได้ผลเพราะอาวุธในมือของหานอีเคอนั้นทำมาจากหินอุกาบาตสามารถดูดเอาอาวุธลับศัตรูเข้ามาติดที่ตัวมันได้หมดดังนั้นตอนนี้พวกเขาทั้งสองจึงต้องพึ่งวรยุทธ์แล้วก็เพลงดาบของสกุลที่ฝึกฝนมาแล้วส่วนที่บรรพตหน้าตอนนี้เหลือเพียงแค่ซื่อถูหงคนเดียวเท่านั้นนางหันมาถามอินเวยซานกับกงจืออี้ว่าพวกเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วงั้นหรือทำให้อินเวยซานก็นึกย้อนไปถึงตอนก่อนที่นางนั้นจะบอกความจริงกับกงจืออี้แต่เขาก็บอกให้นางเชื่อใจเขาแล้วก็ร่วมเล่นละครด้วยกันให้ทำเป็นว่านางนั้นถูกเปิดโปงจึงต้องหนีออกไปจากสำนักตระกูลกงเพื่อจะได้สอดแนมแผนการของอูเฟิงแล้วประสานนอกในกับเขาส่วนเขานั้นก็จะทำเป็นหลงไหลนางจนลำเอียงแตกข้อกับกงซางเจียทำทีปกป้องนางให้หนีออกไปได้ซึ่งทั้งสองต่างก็เชื่อใจกันและกันและหวังว่าจะกำจัดอูเฟิงให้สิ้นซากให้ได้พวกเขาทั้งหมดต่างก็ร่วมมือกันเล่นละครทำเป็นแตกความสามัคคีในสกุลเพื่อหลอกสร้างกวนเฉียนเล็งให้นางนั้นนำพาอูเฟิงเข้ามาโจมตีสกุลกงตามแผนการ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าทั้งกงซางเจียและกงหยวนจือต่างก็ร่วมมือเล่นละครตบตาสร้างกวนเฉียนด้วยหลอกให้นางคิดว่ากงซางเจียจะไร้กำลังภายในในวันนี้ได้สำเร็จตอนนั้นอินเวยซานก็เตือนกงจืออี้ให้ระวังตัวด้วยเพราะเลือดของซือทูหงนั้นเป็นพิษแต่เขาก็บอกว่าเขากินปลายเฉาชุยย่อมไม่กลัวพิษที่ว่าว่าแล้วก็ลงมือประทะกันอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้กงจืออี้พลาดท่าถูกกรงเล็บของซือทูหงที่เต็มไปด้วยเลือดตะปบเข้าที่ใบหน้าทำให้ตัวเขาเองก็ได้รับพิษเข้าไปซึ่งที่จริงแล้วในเลือดของซือทูหงก็ไม่ใช่พิษทั่วไปแต่เป็นพิษกู่ตัวปายเช้าชุยก็จึงไม่อาจจะต้านทานได้อินเวยซานเป็นห่วงเขามากพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกซือถูหงจัดการจนเกือบจะเสียท่าเช่นกันแต่แล้วจู่ๆหานหยาซือก็กระโดดลงมาช่วยอินเวยซานเอาไว้เขาบอกให้นางพากงจืออี้หนีไปก่อนจากนั้นก็หันมาต่อสู้กับซือทูหงและแน่นอนอยู่แล้วว่าด้วยฝีมือของเขาย่อมสู้ซือทูหงไม่ได้เขาถูกนางซัดกระเด็นลงไปนอนกองจนแทบจะหมดแรงแล้วนางก็ตามเข้าไปประชิดตัวหวังจะกำจัดเขาให้สิ้นซากแต่แล้วเขาก็คว้าเอาภูผาลั่นที่อยู่ใกล้มือได้จากนั้นก็จัดการยิงซือถูหงจนตายไปก่อนที่เขานั้นจะค่อยๆสิ้นลมหายใจตามไปด้วย อินเวยซานที่กำลังพากงจืออี้หันไปนั้นก็หยุดขึ้นมากระทันหันนางอยากจะกลับไปช่วยหานยาซือแต่เพราะคำสอนที่เขาเคยสอนนางเอาไว้ว่าให้ก้าวต่อไปอย่าได้หยุดฝีเท้าและอย่าได้หันหลังกลับจึงทำให้นางตัดสินใจทั้งน้ำตาพยุงร่างของกงจืออี้ไปยังตำหนักจันทรา ผู้อาวุโสเย่ก็ให้จินฝานนั้นมาช่วยพยุงกงจืออี้เข้าไปด้านในแล้วก็ถ่ายเทกำลังภายในของเขาเพื่อจะกดพิษกู่ในตัวของกงจืออี้เอาไว้ไม่ให้ไหลเข้าสู่หัวใจจนหมดทางเยียวยาเขาก็สั่งให้จินฟานนั้นไปเอาบงกฎคู่ล่องเมคาที่ห้องลับออกมาเพื่อจะใช้รักษาแต่เมื่อจินฟานไปยังห้องลับกลับพบว่าซางกวนเฉียนกำลังจะขโมยบงกฎคู่นั้นอยู่ทางด้านผู้อาวุโสเย่ใช้กำลังภายในไปมากจนอ่อนแรงจึงจะขอพักสักครู่อินเวยซานจึงรับช่วงต่อช่วยถ่ายทอดกำลังภายในให้กับกงจืออี้แทนแต่การถ่ายทอดกำลังภายในเช่นนี้สามารถช่วยแค่ยับยั้งพิษเอาไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้นผู้อาวุโสเย่บอกว่าเขานั้นจะออกไปช่วยจินฟานเอาบงกฎคู่ล่องเมคากลับมา รักษาอาการของท่านประมุขให้ได้ แต่หากเขาไม่ได้สิ่งนั้นกลับมา ก็เหลือเพียงวิธีเดียวแล้วที่จะทำ นั่นก็คือให้ถ่ายเทพิษกู่จากร่างของท่านประมุขมาไว้อีกคนหนึ่ง ซึ่งข้อนี้อินเวยซานก็เข้าใจดี และหลังจากที่ผู้อาวุโสเย่ไปแล้ว นางก็ตัดสินใจที่จะทำในทันที แต่เมื่อกงจืออี้ที่ถูกถ่ายเทพิษกู่ออกไปแล้ว รู้สึกตัวขึ้นมาเขานั้นก็รู้ได้ว่าอินเวยซานกำลังจะถ่ายเทพิษจากเขาเข้าสู่ตัวของนาง เขาก็จึงรีบเดินรมปานเพื่อจะดึงพิษนั้นกลับคืนมา ทำให้ลมปานของทั้งคู่ก็ปั่นป่วน แต่แล้วกงจื่อซางที่ยืนสังเกตดูอยู่ ก็บอกให้ทั้งคู่นั้นดูลมปราณที่โคจรอยู่ตอนนี้ มันคล้ายกับว่าทั้งสองลมปราณกำลังจะประสานกันเสียมากกว่า ทางด้านของจินฝานนั้นก็ไล่ตามสร้างกวนเฉียนมาจนถึงป่าไผ่และหานยาซีนั้นก็ตามมาสมทบช่วยนาง ประมือกับเขาอีกแรงหนึ่ง ทำให้จินฝานนั้นเป็นรองจนเกือบจะสู้ไม่ไหว แต่แล้วผู้อาวุโสเยก็ถลาเข้ามาเพื่อช่วยจัดการกหานยาซีเอง จินฝานจึงหันไปสู้กับสร้างกวนเฉียน ต่อเพื่อที่จะแย่งเอาบงกฎคู่ล่องเมคามาให้ได้ แม้ฝีมือของจินฝานจะร้ายกาจแต่ก็ไม่อาจสู้เล่ห์เหลี่ยมที่แพรวพราวของสร้างกวนเฉียนได้จนในที่สุดเขาโดนนางแทงเข้าที่ ทรวงอกใกล้หัวใจจนล้มลงไป แต่แม้กระนั้นเขานั้นก็ยังคงกำกล่องใส่บงกฎคู่ล่องเมคาเอาไว้แน่น สร้างกวนเฉียนจึงคิดจะสังหารเขาเสียให้ลุแล้วลุลอดไป แต่แล้วกงจื่อซางก็วิ่งเข้ามาผลักนางออกไป ไม่ยอมให้นางมาทำร้ายจินฝานต่อได้ กงจื่อซางนั้นยิงภูผาลั่นในกล่องใส่สร้างกวนเฉียน ทันทีนางนั้นก็หลบพ้นนางรู้ดีว่าอาวุธชิ้นนี้มีอานุภาพมากแค่ไหน ก็จึงได้รีบดีดก้อนหินใส่ที่เข่าของกงจื่อซางให้เสียหลัก แล้วหันหลังวิ่งหนีไปทันที กงจื่อซางเห็นว่าคงตามไปไม่ทัน จึงหันมาหาจินฝานที่กำลังหายใจโรยลิน นางตรงเข้าไปประคองร่างของเขาทั้งน้ำตา เขานั้นยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา บอกกับนางว่าอย่าร้องไห้ และเมื่อเขาเห็นหยกเขียวที่ข้อมือถูกเลือดในกายย้อมมันจนเป็นสีแดง เขาก็ยิ้มออก เขาบอกกับกงจื่อซางว่าสิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดในชีวิต คือการกลับไปเป็นองครักษ์หยกแดงไม่ได้อีกแล้ว แต่ตอนนี้เลือดของเขาย้อมสีหยกเขียว จนเป็นหยกแดงแล้ว ถือว่าความปรารถนาของเขานั้นเป็นจริงเสียที เมื่อพูดจบก็ค่อยๆหลับตาลง ทำให้กงจื่อซางก็ตะโกนเรียกชื่อของเขาจนก้องไปทั่วนางพยายามเรียกหาผู้อาวุโสเย่ให้มาช่วยเขา ผู้อาวุโสเย่ที่จัดการหานยาซีได้แล้ว ก็ค่อยๆตะกายเข้ามาหาทั้งคู่ด้วยท่าทีที่อ่อนแรง ทางด้านของซางกวนเฉียนนั้นขณะนี้กำลังหนีก็ได้ยินเสียงของหานยาซีเรียกชื่อนาง ตอนนี้เขานอนล่อแล่พิงอยู่ตรงต้นป่าไผ่ ตอนแรกนางไม่ได้คิดจะหันหลังกลับไปช่วยเขา แต่แล้วมโนธรรมอันน้อยนิดในใจของนางก็ทำให้นางนั้นหันกลับไปหาเขาจนได้ นางพยายามจะพยุงเขาให้หนีไปด้วยกัน แต่เขาก็บอกว่ามันเปล่าประโยชน์ ที่เขาเรียกนางก็เพราะแค่อยากรู้ว่านางจะหยุดเพื่อเขาหรือไม่ ตอนนี้เขาได้รู้คำตอบแล้ว และบอกให้นางนั้นไปได้แล้ว ว่าแล้วก็กัดยาพิษที่ซอกฟันเพื่อจะฆ่าตัวตายซะ จะได้ไม่เป็นภาระของนาง เขาบอกให้นางมีชีวิตต่อไปให้ดี พอพูดจบก็หมดลมในทันที สร้างกวนเฉียนมองภาพตรงหน้าทั้งน้ำตา นางยกมือขึ้นคารวะศพของเขา ด้วยความขอบคุณจากใจจริง ที่เฝ้าสั่งสอนนางมาโดยตลอด จากนั้นก็ลุกขึ้นหันหลังเดินจากไปทันที ทางด้านของเฉียฉงจือตอนนี้ก็ถูกเล่นงานจนบอบช้ำไปหมด มอฉีอายนั้นซัดเคียวบินคู่ เขาใส่เขาหวังจะปลิดชีพ แต่แล้วคุณชายเฉียก็กระโดดเข้ามาขวางเอาไว้ โดยใช้มือเปล่านั้นจับเคียวที่คม จนเลือดก็อาบไปทั่ว เฉียฉงจือลุกขึ้นมาได้จึงกระโดดใส่ม่อฉีอายอีกครั้ง แล้วจัดการต่อสู้อย่างสุดกำลัง ในที่สุดก็สามารถปลิดชีพเขาได้ ส่วนที่ตำหนักบุปผา ตอนนี้คุณชายฮวาก็ต้องรับมือกับยอดนักดาบอย่างเป่ยชี ฝีมือของคุณชายฮวานั้นก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ จึงทำให้เป็นรองในการต่อสู้เสียมากกว่า จนเกือบจะพลาดท่า แต่แล้วผู้อาวุโสฮวาก็เข้ามาช่วยบุตรชายเอาไว้ได้ทัน เขาต่อสู้กับเป่ยชีจนทำให้ถูกดาบของเป่ยชีแทงเข้าสู่จุดสำคัญ คุณชายฮวาร้องไห้เสียใจหนักมาก ที่เป็นท่านพ่อของตนใกล้สิ้นลมเช่นนี้ ผู้อาวุโสฮวานั้นบอกกับเขาว่า ตอนนั้นที่เขาได้ยินว่าท่านพ่อตำหนิเขาที่ไม่มีพรสวรรค์ แต่ประโยคหลังจากนั้นก็คือ แม้เขาจะไม่มีพรสวรรค์อะไร แต่ก็เป็นเด็กที่จิตใจดีมีคุณธรรม แค่เนี้ยพ่อของเขาก็ภูมิใจในตัวเขาแล้ว ในตอนโตที่เขาพยายามทำอาวุธขึ้นมา แม้มันจะไม่สำเร็จ แต่ท่านพ่อของเขาก็ยังเก็บของชิ้นนั้นเอาไว้ติดตัว ตอนนี้เขาควักมันออกมาจากอกเสื้อ ยื่นให้ลูกชายแล้วบอกว่า ข้าควรจะชมเจ้าให้เร็วกว่านี้ใช่ไหมลูกชาย เจ้าทำได้มาโดยตลอด ในใจข้าเจ้าเป็น แต่เขานั้นยังพูดไม่ทันจบประโยค ก็ขาดใจตายไปเสียก่อน คุณชายฮวาส่งเสียงเรียกผู้เป็นพ่อราวจะขาดใจ น้ำตาของลูกผู้ชายล่วงลินลงมาไม่ขาดสาย เอาละค่ะ จบตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลย แล้วก็พวกหวังทั้งหลายนะคะ ก็บุกที่บรรพตหลังกันเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปนะคะ กับตอนที่ ยี่สิบสาม เรื่องนี้มีแค่ ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ในเวอร์ชันละคร ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ